สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อว่าพี่ทักษ์นักสืบเอกชนได้ทวิตภาพม่อนอาชีวะซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย มีการสวมเสื้อยืดโลโก้พรรคก้าวไกลลงพื้นที่พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสกพรรคก้าวไกลเขตมีนบุรี โดยทวิตเตอร์ชื่อพิทักษ์นักสืบเอกชนเนี่ยระบุข้อความด้วยว่าสำหรับใครที่สงสัยว่าตอนนี้ม่อนอาชีวะไปไหนและกำลังทำอะไรอยู่สบายใจได้ครับตอนนี้ม่อนเขากำลังหาปลอกคอว่าที่ผู้สมัครสกเขตมีนบุรีพรรคก้าวไกลสวมใส่อยู่ครับไว้ว่างๆจะมารับจ็อบนำม็อบหาตังนะแต่ตอนนี้ต้องเดินสายการเมืองหาปลอกคอให้ตัวเองก่อนคดีเยอะ สำหรับม่อนอาชีวะเนี่ยคุณผู้ชม หรือว่าธนเดชศรีสงครามเป็นแกนนำกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องทั้งที่มีการจัดชุมนุมเองและไปร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่มของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็บก.ลายจุดที่จัดม็อบ เนี่ยนะครับเรื่องของคาร์ม็อบคาร์ปาร์ค ส่วนการชุมนุมที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยม่อนอาชีวะอ้างว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวถูกดำเนินคดีในหลายข้อหาเช่นการนำม็อบไปป่วนหน้ากระทรวงสาธารณสุขและก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บจนสลบและเคยถูกจับกุมแต่ได้รับการประกันตัวออกมานอกจากนี้เนี่ยม่อนอาชีวะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าจำกันได้ก็เคยไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับสื่อที่สน.ลำผักชีแต่ว่าเมื่อไปถึงเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีหลักฐานอะไรในการที่จะ เอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ เลยให้กลับไปรวบรวมหลักฐานแล้วก็ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีใหม่แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านม่อนอาชีวะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ นี่ก็น่าสนใจว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเพราะนอกจากกรณีของม่อนอาชีวะแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้แกนนำกลุ่มวีโวที่เคยลงสมัครสสกาฬสินธุ์เขตหนึ่งพรรคอนาคตใหม่ก่อนเปลี่ยนมาเป็นก้าวไกลในที่สุดเนี่ยนะทำให้สังคมนั้นเนี่ยนะครับ ก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงขณะนี้พรรคก้าวไกลมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่เนื่องจากมีสสของพรรคก้าวไกลหลายคนไปร่วมการชุมนุมและใช้ตำแหน่งสสเนี่ยประกันตัวแกนนำที่ถูกจับกุมจนเป็นภาพชินตาของประชาชนนะฮะ และบางครั้งเนี่ยในการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นก็จะพบเห็นสสของพรรคก้าวไกลนั้นลงไปอยู่ในพื้นที่แม้จะอ้างว่าลงไปสังเกตการณ์ก็ตามแต่ว่าประชาชนคนส่วนใหญ่นั้นก็ตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าก้าวไกลมีส่วนรู้เห็นของการจัดการชุมนุมและก็สร้างความวุ่นวายในบ้านในเมืองอยู่ทุกวันนี้ด้วยหรือไม่ครับ